สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขเด็ดมาแรง อาจารย์แซม คอหวยตาตื่น ส่องทะเบียนรถ อาจารย์แซมเกาะแก้ว ส่วนเลขเด็ดให้เก้า เด่นมาเลยงวดนี้ ฮือฮา อาจารย์แซมเกาะแก้ว ให้หวยชาวบ้านถูกหลายงวด ต่างจังหวัดทราบข่าว แห่เข้ามาขอโชคลาภ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สอง หมู่หนึ่ง ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ หลังจากที่ได้มีชาวบ้านเข้าไปรักษาอาการป่วยทางจิต และปวดหลังปวดเอว ไปทำการรักษาอาการได้หายเป็นปกติ ประกอบกับชาวบ้านได้ทราบข่าวจากยูทูบเบอร์ต่างๆ ที่เข้าไปถ่ายทำและนำไปเผยแพร่ ทำให้คนทราบข่าว และเดินทางเข้าไปรักษาอย่างต่อเนื่อง และต่างได้โชคลาภจากอาจารย์แซมเกาะแก้ว ที่ให้หวยถูกกันเกือบทุกงวด นายสุพจน์แซ่ตั้ง อายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งเป็นลูกศิษย์ได้เผยว่า หลังจากที่อาจารย์แซมเข้ามาพักอยู่ที่บ้าน ก็ได้ทำการรักษาคนที่ป่วยทางจิตและร่างกายที่มีอาการเจ็บปวดหลังและเอว ตลอดเขียนคาถามหาเศรษฐีลงในฝ่ามือ จนทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างได้มาทำพิธีกับอาจารย์แซม และนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกันเป็นจำนวนมาก อาจารย์แซมยังบอกว่าตนเองไม่ใช่ร่างทรงหรืออะไรทั้งนั้น หลังจากที่ตนเองได้ทำการรักษาทางจิต ตลอดจนเขียนลงคาถามหาเศรษฐีลงบนฝ่ามือ ทำให้พี่น้องกลับบ้านไปมีโชคมีลาภถูกหวยกันได้ประมาณสามงวด แต่ละงวดก็ได้รางวัลที่สอง ที่สาม และเลขท้ายสองตัวและสามตัว ซึ่งตัวเองไม่อยากจะเชื่อว่าที่ตนเองทำลงไปนั้น กลับมีคนได้รับโชคดีกับพี่น้องที่มารักษาตลอดจนมีโชคลาภกลับไป และวันนี้ก็มีคนทยอยเดินทางมาจากจังหวัดนครนายกและกรุงเทพเข้ามาขอโชคลาภตลอดจนมารักษาอาการเจ็บป่วย และชาวบ้านนักเสี่ยงโชคที่มาต่างก็ไม่พลาดที่จะนำเลขเด็ดทะเบียนรถของอาจารย์แซมคือ เจ็ดห้าเก้าศูนย์ ที่จอดไว้ไฟท้ายหลุดไปเสี่ยงโชคงวดที่จะถึงนี้ตามระเบียบ โดยนักเสี่ยงโชคต่างจะซื้อเลขประกอบด้วย เจ็ดห้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า ศูนย์เก้า เก้าสอง เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้า และเลขเด่นเก้าอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ